มื้อนี้สิพามาเที่ยวชมวัดถ้ำเอราวัณจ้า ก่อนอื่นเราต้องนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้สักการะช้างเอราวัณก่อนจ้า
ขออนุญาตด้วยจ้า กราบขอพร ก่อนขึ้นบันไดจ้า
ก่อนที่เราสิขึ้นบันไดไปชมความงามของถ้ำเอราวัณ เราต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดถ้ำเอราวัณก่อนจ้า ส่วนฝั่งซ้ายมือที่เห็นนี่คือศาลของแม่ย่าผมหอมจ้า มาไหว้ขอโชคขอลาภได้เด้อจ้า